มาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาวันนี้มื้อนี้สาวอิสานสิมาอัปเดตเสื้อโปโลค่ะ เสื้อโปโลเนาะ อันนี้จะขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีค่ะ คุณวันนานะคะ คุณวันนาศรีนภาสุขเนาะ ลูกค้าสั่งเสื้อกั๊กเข้ามาแล้วรอบหนึ่งกับเสื้อโปโลนะคะ กับหมวกด้วยครบชุดเลย อันนี้รอบสองค่ะ สั่งเข้ามาอีกมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่า อันนี้เป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงสลิมเข้ารูปค่ะ คุณวรรณาสั่งไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนาะทั้งเสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อโปโลอะค่ะ ของผู้หญิงเราจะสลิมเข้ารูปแขนยาวมีทั้งแขนยาวและแขนสั้นนะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะมีกระเป๋าให้นะคะ เพื่อที่จะได้เอาไว้เหน็บปากกาหรือว่าใส่สตางค์ได้เนาะแล้วก็ก่อนที่จะใส่เสื้อกั๊กทับเนาะทรงผู้หญิงก็จะสวยงามนะคะ ดูทรงนะคะ ผ้านี่อย่างดีค่ะ ผ้าไม่ย้วยนะ แขนก็จะไม่ยาวเกินไปนะคะ คือจะมาตรฐานกับไซส์ของแต่ละแต่ละไซส์เลย เราจะทำออกมาให้ดูสวยงามนะคะ อยู่ทรงสวยด้วย อันนี้คุณวรรณาก็สั่งเข้ามาอีกเนาะ วันนี้ก็จะจัดส่งให้แล้วปลายทางชลบุรีนะคะ ปลายทางชลบุรีค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเนาะได้เบิ่งกันว่าถ้าเกิดใครใครที่ยังไม่มีเสื้อโปโลไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นหรือแขนยาวนะคะ มีทุกสีเลยแขนสั้นและแขนยาวนะคะ แล้วก็เสื้อกั๊กแล้วก็หมวกค่ะเนาะสั่งเข้ามาได้เลยที่ร้านปายฟีฟ่า ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด ห้า สี่ เบอร์เก่าเบอร์เดิมร้านเก่าร้านเดิมนะคะเนาะมีหลายราคาให้เลือกค่ะ ลองโทรเข้ามาสอบถามดูว่าอยากได้ราคาเท่าไหร่ เพราะเสื้อกั๊กเราก็มีตั้งหลายเกรดนะ มีตั้งหลายรุ่นค่ะ รุ่น เอ บี ซี เนาะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเอารุ่นไหนนะคะ รุ่น เอ บี ซี เนาะ สาวอิสานลงคลิปไว้หลายคลิปแล้วสำหรับเสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อโปโล ถ้าสนใจตัวไหนก็ลองลองเข้าไปดูในช่องนะคะ อิสานหลงปายเหนือเนาะ ไล่ดูก่อนว่าจะเอาแบบไหนหน้าอกเท่าไหร่เนาะ แต่ก็เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะจัดส่งชลบุรีแล้วค่ะ คือเอามาให้ชมนะ เป็นเสื้อกั๊กผู้หญิงค่ะ ทรงผู้หญิงเนาะ ใส่เข้ารูป ใส่เข้ารูปก็จะสวยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ทรงตรงค่ะเนาะ มีให้ทั้งทรงทรงตรงทุกไซส์เลย คนคนผอมคนอวบคนอ้วนมีให้หมดทุกไซส์เลยนะคะ คลิปนี้กสิลาไปก่อน เพราะว่ากสิส่งสินค้าให้ลูกค้าคือเก่าค่ะ ทุกวันนะคะ ส่งสินค้าทุกวันค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยต้องการแบบไหนเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ